คนไข้เนี่ยมาปรึกษานะครับด้วยเรื่องของปัญหาจมูกนะครับมีลักษณะของแกนเบี้ยวเอียงไปทางขวานะครับเคยทำจมูกมาแล้วสามรอบด้วยกันนะครับเคยทำเทคนิค close ไปสองรอบนะครับแล้วก็เอ่อ semi open ไปรอบหนึ่งล่าสุดหนึ่งปีนะครับด้านข้างเนี่ยโอเคแล้วทรงโอเคแล้วจะเห็นว่าจากหน้าตรงเนี่ยแกนเนี่ยเอียงไปทางขวาชัดเจนปลายเนี่ยเขาเสริมมาค่อนข้างตึงตั้งแต่บริเวณสันจมูกถึงปลายจมูกนะครับจากลักษณะของมุมเงยนะครับจะเห็นว่าปลายจมูกคนไข้เนี่ยมีลักษณะบางใสนะครับอย่างแบบแบบนี้คือปลายอาจจะใกล้ทะลุนะครับในไม่ช้าเนาะรูจมูกมีความไม่เท่ากันสองข้างนะครับ columella เนี่ยจะเห็นว่ามีแกนเอียงไปทางขวานิดๆนะครับคนไข้เคสนี้เข้าไปเนี่ยงานที่ค่อนข้างยากเลยก็คือเรื่องของพังผืดนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะในคนนี้เนื่องจากว่าทำมาหลายรอบแล้วซิลิโคนใหญ่มากนะครับอันนี้ถือว่าใหญ่มากหัวที่ใหญ่แบบนี้มันจะไปดันปลายตุงๆนะครับทำให้ปลายเนี่ยมันบางใสและอาจจะทะลุได้นะครับเข้าไปเลาะพังผืดนะครับจากนั้นเนี่ยเราใช้เป็นเทคนิค open นะครับใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะครับในการ ยืดผนังกั้นจมูกนะครับสันเนี่ยเราวางเป็นซิลิโคนนะครับไล่ slope ไปตั้งแต่บริเวณหัวตานะครับให้มันรับกับหน้าผากไม่ให้สูงเกินไปนะครับครับแล้วก็ตรงตรงปลายเนี่ยเราวางด้วยกระดูกอ่อน graft ตัวเองนะครับซ้อนไปเป็นชั้นๆแล้วก็เราทิ้งปลายหยดน้ำไว้เล็กน้อยแล้วก็ข้างบนเนี่ยคลุมด้วยเนื้อเยื่อหลังหูอีกทีหนึ่งนะก็จะได้ทรงที่ค่อนข้างตรงกับ reference นะครับอันนี้คือทรง reference ของคนไข้นะครับ